โอเคครับขอต้อนรับเข้าสู่เกมสุดท้ายกับ tgpl Play with You League of Legends ครับ อยู่กับผมครับนาย Asking เช่นเดิมครับ ก็เกมที่แล้วครับเราเอาชนะได้ครับ เกมนี้ครับเราจะชนะได้อีกหรือเปล่าเราไม่รู้ครับ ฝั่งผมครับมี tgpl TV ครับเล่นโดยผมนะ S Real ครับ ทางคุณ LBR เล่น Rumble ครับ คุณชนิชาชีนอนชูครับเล่นลักครับ คุณ After Seven เล่นมิฟอร์จูนแล้วก็เดนนอสซ่าแซนซ่าครับเล่นการเลยครับ ทางทีมสีม่วงครับตบมือต้อนรับด้วยครับ GMTH Blue Force ครับจากทางการีนาเพเตอร์ครับเล่นอาริครับมีคุณ G2Z ครับเล่นซินวีเอ้ยคุณซินเวียครับเล่น S เดียวครับคุณดูจากเล่นแกงแพงครับคุณ นกบูมเล่นซีครับคุณ PKC 1608เล่นแพตตี้ออดนะ ผมยาวผมไม่ยาวเราไม่รู้หรอกครับ เพราะว่า มันบอกกันไม่ได้ครับว่าใครเป็นยังไงครับ อย่าเอาทรงผมมาตัดสินครับ แล้วเนี่ยมีฟอร์จูนสาดกระสุนไปแล้วเนี่ยลักล็อกไว้ได้สวยครับ แต่ไม่มีใครตาม แต่ไม่มีใครตามครับ เราก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ ลงรูเราก็ไม่มีครับ มาสเตอรี่เราก็ไม่อัพครับ แล้วนี่ครับลัมโบอยู่แถวหน้าเลยลัมโบอยู่แถวหน้าแล้วนี่ครับโดนลุมครับแล้วพยายามแปดเดียวมา แล้วลักด้วยได้สวยสวยเหลือเกิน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 แล้วเราก็พยายามจะเข้าไปแต่เราเข้าไม่ไหวครับเกินจะอดทนมันกันเหลือเกินครับฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นแกถูกกันเหลือเกิน โอ้โหตะกี้ครับรักสวยมากครับ เราตอดไปได้เรื่อยๆครับแกงแพงครับมี skill ที่จะเอาไว้ยิงระยะไกลแล้วล็อกแกงแพงไว้ได้ครับ แต่ทางฝั่งนู้นครับก็ จ้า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 ทางคุณซินเวียครับ แหมอาเคชิปเข้ามาครับ แล้วก็ออกไปนะ กะว่าเอาผมได้ชัวร์ๆครับ ซึ่งก็ไม่นานนี้หรอกครับ เขาจะเก็บผมได้เป็นผักเป็นปลาครับ
A summoner has
แล้วคุณมาครับ แล้วโดนตามไปสำหรับทางลัมเบิลแล้วเนี่ยไปออดเข้ามาแล้วเนี่ยคนเดียวคนเดียวครับ คนเดียวแล้วแกกด skill แล้วเราก็แปดนี้ออกมาเป็นทางลักครับที่เกตทำให้ออดไปได้ก่อนแล้วเอ็นเลียวเข้ามาเอ็นเลียวเข้ามาพยายามจะโดนต่อครับจะโดนต่อแล้วลัมเบิลเอาไฟเผาทางซิกไปได้ครับ แล้วเนี่ยโดนชาร์จอีกแล้วครับลัมเบิลครับอาลีครับ GMDS บอสจะเก็บแล้วแล้วก็รอดไปได้ทางลัมเบิลครับ เราก็จะตายอยู่แล้วครับ เนี่ยแล้วเราก็ยังบู๊แนวหน้าได้ครับ เราใช้ความได้เปรียบส่วนบุคคลครับ <laughs> ยิงระยะประชิดเขายังยิงไม่โดนเลยตัวเอง สงสารเขาแล้วเนี่ยครับอูดังมิดฟอร์จูนครับกด skill เข้ามานะโบยทาง ท่าของเขาเข้ามาครับ ชื่อเราแฟดนี้เราเห็นคลิปหนีหลบทันทีครับอยู่ไม่ได้ครับเลือดเหลือเท่านี้ครับ เลือดเหลือเท่านี้เท่านั้นครับ เยพีเอสบูฟอนนี่แกก็ชามแม่นเหลือเกินครับเป็นคนที่ชามแม่นมากครับ เช้าชามเย็นชามลุกไม่ใช่ แต่นี้ครับโอเคชิปเข้ามาครับ แล้วนี่ครับทางมิดฟอร์จูนโดนชามเข้าไปครับแล้วก็กำลังจะตายแต่ก็รอดไปได้เฉยครับ มิดฟอร์จูนครับเกือบเอาชีวิตไปทิ้งครับ เราต้องหลบกันต่อไปครับ แล้วเนี่ยเข้าไปอีกแล้วมิดฟอร์จูนครับเก่าเหลือเกินเกินเกินเก่าเกินเกินเกินเก่าเก่าเก่าเกินเกินครับแล้วก็มาสาดตีไปหนึ่งทีครับแกงแพงครับแกงแพงก็เข้ามาครับ แล้วแกงแพงครับโดนทางลักล็อกขาไว้แล้วเนี่ยระเบิดจากซิกแกปามาทีเหลือเกิน เอสเดียวครับทางคุณซินเวียครับแกก็ไล่ผมหมดเลยครับ แกเป็นอะไรกับเขามากหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่เขาครับพยายามจะฆ่าผมอย่างเดียวเลยครับ แล้วเนี่ยมิดฟอร์จูนก็โยนสาด skill เขาไปแล้วชามาจากโอ้แล้วโดนลงไปเลยอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแล้วดูครับเข้ามายิงกันหนูมันปักมันปัก เกือบตายครับ เลือดเขาก็เหลือเท่านี้ครับแล้วนี่ครับเข้ามาเอสเดียวเข้ามาโดนไฟเผาอยู่แล้วก็เปิดเกาะมาครับส่วนทางเนี่ยลัมเบิลโตอยู่แต่โดนไอรีเก็บไปได้แล้วแล้วมิดฟอร์จูนครับกำลังจะตายโดนระเบิดกิ้งมาแล้วก็รอดแล้วลักครับยิงเลเซอร์ครับเก็บทางเอสเดียวไปได้ครับต่างคนต่างเสียไปคนละหนึ่งครับ เราครับโหรักสวยงามมากครับช็อตตะกี้ครับยิง แล้วก็แกงแพงครับเก็บทางมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับเข้าไปจะสาด skill แล้วชามาจากทางเอลิก็ไม่โดนครับ มาครับเราเดาได้ของครับ โอ้แล้วปาดไปก็ไม่โดน เรียบร้อยโอ้สวยงามเหลือเกินนะเอสเซียครับเข้าไปไอเคจิฟแล้วยิง Mystic Shot ครับเก็บทางซิกไปได้ครับ ออกทางมานาอะไรกันมาครับ ครับลัมโบก็เริ่มถึงแล้วครับ แล้วนี่ครับรักครับโอ้ช่วยชีวิตเขาไว้อีกแล้วครับเขาอยากกระโดดจูบสักทีครับขอกระโดดจูบเธอสักทีได้ไหม เขาขอกระโดดจูบเธอสักทีได้ไหมครับสำหรับทางรักครับแล้วเนี่ยครับรักล็อกเอลิไม่ได้อีกแล้วครับ คือแบบ โดด รักครับสวยงามมากจังหวะนี้แล้วแพนนี่ออดโดนมาต้องหนีและอาเคจิฟมาไม่โดนครับแล้วแพนนี่ออดเข้ามาพยายามจะเข้ามาแล้วเนี่ย เข้ามาครับแล้วทางนี้พุ่งเข้ามาแล้วทาง ลัมเบิลครับยิงตอร์ปิโดครับแล้วก็รอดไปได้ครับแล้วเนี่ยครับก็ไม่มีใครตายครับรอดกันได้หมดเลยครับทั้งสองฝ่ายครับไม่น่าเชื่อครับว่ามันจะไม่มีใครตายเลย งงไหมครับแต่เนี่ยครับแก๊งแพงครับเก็บทางมิดฟอร์จูนไม่ได้ส่วนซิกก็เก็บทางรักไม่ได้ครับ นี่ครับแล้วรอเขาเข้ามายิงครับนี่เราก็เรียบร้อยครับเอ็ดเลียวผมครับโดน Mystic Shot ของทางคุณซินเวียครับล่วงเงือบไปเลยครับ โอ้ยตาจะไหล แต่นี่ครับเขาก็มายิงป้อมกันแล้วมายิงป้อมกันแล้วเราไป ulti ก่อนเลยแล้วครับ รีบปาดครับปาดตีไปก่อนครับแล้วก็โอ้โหเรียบนี่ครับต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วมิดฟอร์จูน ulti ครับ ulti อยู่นะ ulti โอ้โหแล้วเขาไม่ ulti ครับห่วงทำไมครับเนี่ย ผมมิดฟอร์จูนไม่ ulti ครับเลยเก็บทาง ซิกไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับ รักครับรักรอเลเซอร์ครับรักยิงเลเซอร์ได้เมื่อไหร่เนี่ยครับ งานจะเกิดครับแล้วลัมเบิลเอาอีกแล้วลัมเบิลเขาเก่าลัมเบิลเขาเก่าเขาเก่าเขาเก่าแล้วเขาเข้าไปแล้วอุ้ยแล้วอีกนิดเดียวสำหรับลาซิกแล้วก็ไม่ตายเฉยเลย แล้วเขาก็ไม่ตายเฉยเลยครับ เราก็มาตีคืนครับอุ้ยล็อกไม่ได้ แล้วอุ้ยเขาไอเกจิ้มหลบไม่ได้คุณซินเวียสวยงามมากครับต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับ ถูอยู่ดีครับแล้วสวยงามครับ Spark Shot ของทางลักครับเก็บทางซิกไม่ได้ครับ สุดยอดครับ เนี่ย Spark Shot จากลักครับคุณเนี่ยครับชินโนชุนครับ แม่นเหลือเกินครับบอกได้คำเดียวครับว่าแม่นสุดๆครับ เพทิออดมาเพทิออดโดนล็อกครับเพทิออดโดนล็อกครับแล้วเรายิงไปทีนึงแล้วเขากดเกาะมาแล้วทางลัมเบอร์พยายามเผาแล้วเพทิออดครับพยายามยื้อชีวิตตัวเองครับแล้วก็ตายครับแล้วเนี่ยเอสเดีย ulti มาครับโอ้ยไปโดนอีกแล้วแล้วเป็นลักที่เก็บทางแพทิออดไปได้ส่วนทางลัมเบอร์ก็เก็บ ก็โดนทางแก๊งแพงครับเก็บไปได้ครับ เก็บครับเก็บครับเก็บครับ เราปานตีไม่เคยฆ่าใครเขาได้เลยครับ ระเบิดมันมา แล้วเนี่ยครับเลเซอร์ครับ ลักบีมครับจากลักครับจากลักเข้ามา แล้วโอ้โหตาปีโดมาครับตาปีโดมันลงหัวกันจากทาง ulti จากทางแกงแพงครับแล้วก็รอดออกมาได้ครับ แกงแพง ulti เขาโหดโหดเหลือหลายครับ เราต้องเอาใจช่วยแล้วครับว่าแล้วโอ้โห ulti จากทางซิกมาอีกครับ เราครับรอด ulti 2D มาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ นี่ครับทางนี้ครับก็ยิงไปเรื่อยครับ เขายังไม่สาด ulti เลยครับคุณอัปเปอร์เซเว่นนะเราก็รอเขาอยู่ครับแล้วเนี่ยครับโดดมาแล้วสำหรับทางแพทที่ออดแล้วก็เพื่อนก็ไม่เข้าครับ นี่ครับเราค้ำไม่ได้หมดครับเราค้ำไว้ได้หมดแล้วมาอีกแล้วระเบิดจากทางซีแล้วสีกับโดนเลเซอร์เข้าไปแล้วก็ไม่ตายไม่ตายไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหมแล้วเขาพยายามยิงสู้ผมครับเขาพยายามยิงสู้ผมแล้วผมปา ulti เข้าไปแล้วก็เก็บทางซิกไปได้ครับนี่แหละครับขอบคุณรักมากครับนี่แล้วปา ulti สวนมาทางเอสเดียวครับ แล้วโดนชามครับมิดบอลจูนโดนชามแล้วทางไปออกเข้ามาครับ เดี๋ยวพยายามจะมาเก็บทางลัมเบิลครับแต่ทางด้านหลังครับทางลักก็ไปเก็บทางแก๊งแม็กไม่ได้แล้วแล้วตัด ulti จากมิดฟอร์จูนครับก็ไม่สามารถฆ่าใครให้ตายได้ครับ แล้วนี่ครับเนี่ยครับ GMDS บูฟอร์ครับต้องเอาอาลีของเขาครับเอาชีวิตรอดออกไป โอ้ยเอาครับเรา สู้ๆครับแล้วนี่ครับอาลีก็โป๊มารัวๆครับออกเป็นฮัตเทครีวอนเวอร์โดนช้าไม่โดนแล้วเนี่ยมิดฟอร์จูนแล้วมิดฟอร์จูนโดนอยู่แล้วเราโดนป้อมยิงก็เกือบเด้งแล้วก็เป็นลัมโบที่กด ulti เก็บ double kill ครับเก็บทาง เนี่ยครับเก็บทางเอลิกับทางเอเรียไปได้แล้วก็มีทางแก๊งแพงครับที่เอาคืนให้เพื่อนได้ครับเก็บทางลัมโบไปได้เหมือนกันแล้วจะมาแล้วเขาจะมากันอีกแล้วครับ แล้วเรากำลังจะตายเรากำลังจะตายแล้วนี่ครับ นี่เรียบร้อยเป็นทางเอเรียที่เก็บทางซิกไม่ได้ส่วนทางแก๊งแพงก็ตามไปเก็บมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับต่างคนต่างแลกกันไปครับ โอ้โหแล้วเกือบตายแกออกอะไรมาเป็นสตาติกชีสครับแล้วก็ตอนนี้ตอร์ปิโดมันมาตอร์ปิโดมันมาแล้วก็ล้อตายเฉยเลยตอร์ปิโดมันจะลงหัวเราอย่างเดียวเลยครับ แล้วเราปาตีแล้วปาก็ให้ครับเคลียร์ minion ไปก่อนครับ บ้านก็กลับไม่ได้ครับไม่มีบ้านให้กลับครับ แล้วตีมาเรียวมาโอ้ยเกือบตายครับ อ๋อได้คำเดียวว่าเกือบตายแล้วเลเซอร์จากทางลักครับแล้วทางลัมโบโดนตามจากทางเอลิแล้วเอลิพุ่งเข้ามาหาผมก่อนเลยเอลิครับเป็นเก็บทางเอเรียวไม่ได้แล้วเนี่ยครับแล้วก็ไม่มีการต่อนะอย่างมีฟอร์จูนเก่าเหลือเกินครับเก่าเหลือเกิน แล้วมือน้ำแข็งมันอยู่ไหนครับเราหามือน้ำแข็งก่อน นี่ครับ
Rampage.
เรียบร้อยครับ เรายังดันป้อมกันอยู่นะฝั่งผมก็ ยังไม่ได้ป้อมกลางเขาสักทีแล้วเนี่ยเอลิกดไฟเข้ามาแล้วทางลัมเบิลครับโดนทางเอสเดียเข้ามาแล้วเปิดก่อนแล้วเป็นเอสเดียที่เก็บมิดฟอร์จูนได้ครับ แล้วเนี่ยครับเขาพยายามจะตีป้อมครับแล้วลัมเบิลก็เผาไฟมาแล้วเลเซอร์จากลักมาเก็บทางซิกไม่ได้ครับแล้วทางแก๊งแพงครับก็เก็บทาง ลัมเบิลไม่ได้เหมือนกันครับไปเก็บฮิวก่อนครับไปเก็บฮิวก่อนครับ เป็นมาซามูเน่เหมือนกันหมดเลยครับผมสองคนนะครับ นี่ครับเก็บฮิวก่อนนะรักเก็บฮิวก่อนครับ มิดฟอร์จูนครับตัดอย่างครับ
Who needs a map?
แต่โดนชามไปโอ้ยชามโดนชามครับโดนเช้าตาฟาดปักปักเย็นฟาดปักผัด แล้วแพทตี้ออดกันโดนมาไกลเต็มหัวทางโซน่าแล้วพยายามยื้อเข้ามาทางทีมสีม่วงพยายามยื้อเข้ามาแล้วครับมิดฟอร์จูนโดนชามครับมิดฟอร์จูนโดนชามครับแต่เนี่ยครับเลเซอร์จากลักแล้วมิดฟอร์จูนตีได้สวยเหลือเกินตีได้สวยเหลือเกินลักก็สามารถเก็บ พอทางแพทตี้ออดไม่ได้แล้วระเบิดมันมาจากแก๊งแพงครับแก๊งแพงกดระเบิดเข้ามาแล้วก็รอดตายกันทั้งหมดครับฝั่งผม4คนครับมีการกดฮิวช่วยกันไว้เป็นหลักๆแรงๆครับแล้วนี่ครับเข้ามาแล้วมี ulti จากทางลัมเบิลครับเก็บทางเอลิไปได้ครับ แล้วนี่ครับเข้ามากันแล้ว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 เป็นเอสเซียที่เก็บทางแกงแพงไม่ได้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับเป็น double kill ของเอสเซียที่เก็บแกงแพงกับเอสเซียของฝั่งสีม่วงไปได้ครับ นี่ครับทีมเราครับ หายกันอยู่ประมาณนี้ครับเล่นกันอยู่เท่านี้จริงๆครับ เล่นกันดีเหลือเกินครับ แล้วนี่ครับเป็นเอสเซียครับที่ last shot ทางซิกไม่ได้เราขอโทษคุณชันดุชีด้วยครับที่ last shot เลเซอร์ของเขาไปครับเขาอุตส่าห์เปิดเลเซอร์เข้ามาให้เราครับ เราก็ last shot เขาเฉยเลยครับ ตอนนี้เอลิชามาไม่โดนครับ แล้วเนี่ยล็อกเอาไว้แล้วเอลิเข้ามาพยายามจะพุ่งแล้วเปิดไฟเข้ามาเปิดไฟเข้ามาแล้วเปิดไฟใส่หมวกครับ แล้ว ulti มาจากทาง แล้วลัมเบิลอยู่เฉยๆได้เยี่ยงไรครับลัมเบิลล่วงไปแล้วแล้วเราเหลือเราคนเดียวแล้วเราครับพยายามเอาชีวิตรอดเราพยายามเอาชีวิตรอดครับเรา ulti สาดสวนไปก่อนสวนไปแล้ว ulti สวนไปแล้วเป็นทางแก๊งแพงที่เก็บทางมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับแล้วเราครับเหลือกันอยู่2คนแล้วเลเซอร์จากลักก็ไม่โดนครับ แล้วลัมเบิลหลุดออกจากเกมครับงานหยาบของเราแล้วครับ แล้วลัมเบิลตอนนี้ก็ปกติครับ5-4ก็เหนื่อยแล้วครับอย่างนี้5-3ครับ เราต้องเข้าใจครับว่านะว่าเกมมีหลุดมี disconnect มีอะไรกันได้ครับเราไม่ได้ว่าอะไรครับแต่อันนี้เราก็ต้องสู้ต่อไปครับแล้วป้อมเรากำลังจะแตกแล้วแตกไปแล้ว แล้วเนี่ยลักกำลังจะตายในอีกในไม่ช้าแล้วทางระเบิดมาจากทาง แกงแพงครับเก็บลักไม่ได้ครับเราก็โดนตัดส่วนระเบิดไปด้วยนะเกือบตายครับ นี่ครับโอ้โหแก ยืนรอขนาดนี้ครับแกรอเข้ามาฆ่ากันชัดๆครับ แล้วมิสฟอร์จูนโดนชาไปครับส่วนผมโดน ulti เอเซียวล่วงไปนะ ก็เละครับ ก็เละครับ ก็เละไม่เป็นท่าครับ ก็นะ แล้วโอ้เลเซอร์จากลักครับแต่มันติดทางเนี่ยครับกันเวทครับบาชีเวลของทางซิกครับทำให้ไม่มีนะไม่มี damage เข้าไปที่จะฆ่าทางซิกได้ครับลักได้ลาบาดอนเนตแคปแล้วลัมเบิลเรามาแล้วลัมเบิลมาแล้วลัมเบิลมาแล้ว แล้วปาด ulti ไปครับปาด ulti เข้าไปฟ้าเข้าให้ครับแต่ก็ไม่โดนครับ ลัมเบิลมายังมีสิทธิ์ครับยังมีสิทธิ์พอลุ้นพอวัดครับ ไปครับ นี่ครับเราทางลักครับทางลักเข้ามาครับแล้วเนี่ยพยายามจะเก็บทุกตัวนะครับลัมเบิลเข้ามาถึงเหลือเกินแล้วลักเปิดเลเซอร์ไว้ได้สวยครับแล้วลัมเบิลก็เก็บทางซิกไม่ได้ส่วนมิฟอร์จูนตีได้สวยครับเก็บทางซิกไม่ได้เหมือนกันครับแล้วเนี่ยครับพยายามจะเก็บแนวหลังครับแล้วเนี่ยครับเหลือกันอยู่เนี่ยเหลือเท่านี้ครับเหลือเท่านี้ครับเหลือทางเรียบร้อยครับเป็นลัมเบิลที่กำเก็บเอสเดียได้ส่วนทางลักครับเก็บ double kill ไปได้นะ แล้วก็เป็นเอชครับ ยังอยู่ครับเรายังอยู่ใน ต้องบอกว่าเรายังอยู่ในเกมครับ ไปต่อครับไปต่อแล้วเราจะให้ดาวแทงป้อมครับได้ครับเราแทงได้ครับ เราต้องผัดกันแทงทันทีครับแล้วลัมเบิลโอ้โหโดนป้อมยิงร่วงครับเราขอป้อมก่อนนะเราขอป้อมก่อนแล้วมาจาก ulti จากทางซีครับแล้วก็ไม่มีอะไรครับเราต้อง แล้วเอสเดียว ulti ปาดหัวเข้ามาครับ โดนผมล่วงไปเลย ล่วงไปอีกแล้วอ่ะ สวยงามมากครับ เราต้องชมเขาจริงๆนะ ชมแบบสุดๆเลยอ่ะเราเนี่ยมีฟอร์จูนต้องหนีเข้ามาครับเอสเซียก็พยายามตามเข้ามาแล้วเก็บทางนี้แล้ว ulti จากแก๊งแพงมาเข้ามาแล้วก็ลักก็เฉียวรอดไปนะ นี่ครับปาด ulti เคลียร์ minion ไปก่อนครับไม่เคลียร์อยู่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้ครับสถานการณ์เราเสียเปรียบตัวส่วนครับ แล้วเลเซอร์จากลักครับเคลียร์ minion ครับแล้วทางนี้ครับโดดเข้ามาแล้วทางแพทริออตกระโดดเข้ามาแล้วมาตามมาเก็บทางผมก่อนเลยครับเอสเลียวโดนไปก่อนแล้วทางลัมเบิลเก็บแพทริออตไปได้ครับเนี่ยครับแล้วลัมเบิลไปตบแนวหลัง ulti มิดฟอร์จูนสวยงามครับ ulti มิดฟอร์จูนครับเก็บทางซิกไปได้ครับแล้วก็เหลือ2 ต่อ 3แล้วโดนทางไปครับทางลักครับแล้วก็ล่วงเป็นเอสเลียวที่เก็บไปได้ครับส่วนทางแก๊งแพงมาเก็บลัมเบิลไปได้แล้วมิดฟอร์จูนเหลืออยู่คนเดียวครับพยายามยิงยิงยิงแต่ก็ไม่รอดโดนแก๊งแพงเก็บอีกเป็น double kill ของแก๊งแพงครับ แล้วก็น่าจะจบเกมแล้วครับ แล้วก็เราก็น่าจะจบเกมแล้วนะ แล้วก็น่าจะ GG ครับ หรือเปล่าไม่รู้ครับ ผ่านอันติโชว์ต่อหน้าเลยครับ และนี่ครับชามาครับอัน VM เทียนวัวเทียนเทียนมูฟอแล้วแปดนี้เขาแปดนี้แต่เรากำลังจะตายเรากำลังจะตายแล้วเนี่ยครับเลเซอร์มาจากทางลักครับไม่สามารถใครได้แต่เขาล็อกทางแกงแพงไม่ได้แกงแพงก็ตายครับโดนมิบอลจูเก็บได้ส่วนทางลักก็ไปเก็บเอเลียวได้แล้วเหลือ DMDS อูฟอแล้วก็โดนหอกลัมเบิลทีมหลังล่วงไปครับเกมยังไม่จบครับ เกมยังไม่จบจริงๆครับ เรายังไม่ได้ inhibitor เขานะเราก็ต้องดันเข้าไปอย่างนี้ก่อนครับ มาแล้วครับสำหรับทางซิกเกอร์อัมกานะ
So you want to hear the story of this place, of my glories then? Stay a while and listen.
อ๋อลืมแล้วอ๋อแล้วทางรักเขาไปเก็บแฮชออตไปได้โดดเข้ามาครับแล้วเนี่ยครับพยายามจะตามเข้าไปเก็บทางเนี่ยครับทางซิกครับโดนไล่ไฟมาไล่เผาตูอยู่ไฟนะเผาตูอยู่โดนไล่ตบไล่ตบไล่ตบแล้วเนี่ยครับ บานชีเวลเขาหายครับหายไปแล้วแล้วโดนล็อกไว้ทางลักครับแล้วก็ไม่มีเพื่อนตามนะ ใจเย็นครับหน่วยเสริมกำลังมาครับแล้วเลเซอร์จากลักครับเผาไปโดนเต็มๆครับเขาเอสเซียวเข้ามาเอสเซียวเข้ามาครับโดน ulti จากทางผมแล้วเนี่ยครับเข้ามายิงเกมไปอีกหนึ่งแล้วก็ไม่โดนครับเอสเซียวกำลังจะหนีเอาชีวิตรอดเอสเซียวเอาเคซิแฟดไปแต่ก็ไม่โดนครับไม่รอดครับโดนลัมเบิลเก็บไปครับแล้วเรากำลังจะตายครับลักช่วยเปิดก่อไว้ให้ครับลักช่วยเปิดก่อไว้ให้แล้วเนี่ยครับตามอยู่แล้วทาง เอลีครับแล้วผมก็ล่วงไปแล้วแกงแบงครับพยายามเข้ามาครับนี่มัน3 รุม 2หรือ2 รุม 3ครับ ใครก็ได้ครับบอกทีครับ เดี๋ยวล็อกไม่ได้ครับเปิดมาครับแล้วก็เนี่ยเอาไฟไผ่เราไผ่ตูดเอลีแล้วก็ทาง ulti จากทาง สวยงามมาก ulti จากทางมิทอจูนแต่ไม่สามารถฆ่าใครได้เลยครับแล้วก็เนี่ยครับเลเซอร์จากลักครับสามารถเก็บเอลีไปได้ครับเกมยังยื้อต่อได้นะ
Your inhibitor is respawning soon.
แล้วก็เนี่ยยังไม่จบแล้วเนี่ยลักโดนแกงแพงไล่ยิงแล้วแกงแพงก็เก็บลักไม่ได้ครับแล้วเหลือมิดฟอร์จูนมาครับ แล้ว inhibitor เราเกิดแล้วครับเราต้องยื้อ creep ให้ได้นานที่สุดครับอีก3วิลัมเบิลจะเกิดครับ ลัมเบิลเกิดมาแล้วนะเราก็ต้องนี่ครับดัน creep ดัน minion ไว้ดัน creep ให้ไว้ ให้สูงที่สุดครับ ผ่านเข้าไปครับอันตรงตีครับเก็บเข้าไปให้หมดครับ minion ครับ โอเคครับเดี๋ยวรอรักมาอีกสักครู่หนึ่งก็ได้นะถ้าเกิดจากจะบวกนะแล้วผมเป็นเนี่ยจะไม่เป็นมานามูเนะนะ เป็นมุรามาสะอยู่ครับ
Let's go.
เดี๋ยวเขามากันแล้วครับ มาแล้วครับลักเรามาแล้วครับลักมาแล้วลักมาแล้ว แล้วเนี่ยชาวมาไม่โดนครับสำหรับ GMDH Full Force ครับ แต่นี่ครับลักล็อกไว้ได้สวยเหลือเกินแล้วก็ตีจากลักครับแล้วถูรอดไปได้ครับ GMDH Full Force ครับเกือบตายครับ แล้วมาแล้วครับสำหรับทางกาเลนครับหน่วยหน้าของเรามาแล้วครับแล้วเขาออกของ damage มาเรียวๆเลย เราก็น้ำตาจะไหลครับ เดี๋ยวครับรอ slow ไว้แล้วรอ slow ไว้แล้วครับ slow ไว้แล้ว slow ไว้แล้วเดี๋ยวเราตามเผาครับพยายามตามเผาแล้วนะตีจากมิดบอสจูสวยงามเหลือเกินครับแต่เขาดู ulti ไปกลางคันได้ยังไงก็ไม่รู้ครับแล้วก็เป็นทางเนี่ยครับแกงแพ้ครับที่เก็บทางลัมเบอร์ไม่ได้ส่วนทางเอลิก็เก็บทางมิดบอสจูนไม่ได้ครับ แล้วทางเลเซอร์รักครับสวยงามมากครับเก็บ double kill ครับเก็บเอสเดียเก็บทางซิกไปได้แล้วเนี่ยครับพยายามเขาจะเข้าไปเก็บทาง เอลีครับแล้วเอลีก็โดนผมยิงล่วงเลยครับเป็น ulti เอสเดียที่เก็บเอลีไม่ได้แล้วเนี่ยครับลักอยู่กับทางแก๊งแพงแก๊งแพงกับลักครับบวกกันอยู่แล้วเป็นทางลักที่เก็บแก๊งแพงไม่ได้ครับสวยงามเหลือเกินครับสุดๆจริงๆครับสำหรับทางลักครับ สุดยอดจริงๆครับ เราก็ครับมันจะแพ้อยู่แล้วครับ เกมเกือบจะแพ้เกือบจะขาดครับ เกมเกือบจะแพ้อยู่แล้วนะ สุดๆจริงๆครับ การเล่นมาแล้วในสุดเราก็มีการเล่นครับ เขาหลุดไปตั้งนานครับเรานึกว่าเขาจะไม่ออกนะตอนนี้ครับ23นาทีครับสกอร์ครับ36-30ครับผมฆ่าไป8ตาย8 assist อีก15นะ สติ๊กเกอร์อาร์มการ์ดมาสำหรับทาง นี่นะแล้วก็ ulti จากลักมาอีกแล้วครับอันลักตอนนี้ครับ ulti ของเขาครับจะบอกคำเดียวว่าแรงโคตรโคตรครับ แล้วนี่ครับพยายามยิงมาเอาสิครับ แล้ว ulti จากทางเอสอุ้ยแล้วโดนอะไรครับไม่รู้ครับเลือดหายไปข้อหนึ่งครับ นี่ครับหมูโดนแรงเหลือเกินแล้วทาง แล้วนี่ครับลักล็อกไว้ได้สวยครับลักปาด ulti ไปโดนเต็มๆแล้วมิดบอลจู ulti สวยงามมากแล้วก็เก็บทางซิกไปได้ครับส่วนนี่ครับแนวหลังครับลัมโบ้ไปแล้วครับลัมโบ้เข้าไปแล้ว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 แล้วก็นี่ครับเข้าไปเก็บอีกตัวหนึ่งแล้วเรากำลังจะตายเรากำลังจะตายแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นลัมโบ้ครับที่ตามเข้าไปเก็บทางและ ทางอาลีไม่ได้ครับนี่ครับเอสเรียวครับเข้าไปเก็บทางแกงแพงไม่ได้ครับแล้วก็หมดทีมทันทีครับสำหรับทางทีม สีม่วงครับ แล้วเราครับรีบจบเกมดีกว่าครับเรารีบจบเกมดีกว่าครับ เข้าป้อมแล้วเข้าป้อมเดี๋ยวนี้ครับ ป้อมก่อนครับป้อมก่อนครับ แล้วเลเซอร์จากลักมาครับก็จะกำลังจะเก็บทาง แต่เป็นเนี่ยครับเป็นลีกับที่เก็บทางเอสเดียไปได้ก่อนแล้วทางลักก็เก็บซิกไปได้เหมือนกันครับแล้วเขาจะมาสวนแล้วครับ เราออกอะไรดีเนี่ย นี่เลยแล้วกันครับยิงแรงๆครับ เราเล่นสาย AP หรือ AD เราก็ไม่รู้ตัวครับตอนนี้ อันตีแล้วดูครับโอ้โดนไป2ทีครับล่วงครับสำหรับทาง เดี๋ยวนี้อันตีมากาดมาทางแก๊งแพงครับดักไว้นะ เอาดีครับมีทั้งมือม่วงมีทุกอย่างครับมีมันทุกอย่างครับผมอะ อยากได้อันไหนครับ แล้วซิกเข้ามาได้ยังไงครับซิกโดนสโลไปแล้วและซิกเนี่ยพยายามตายแล้วก็ทางสวยงามมากอันตีจากทางลัมเบิลครับ แล้วเขาเก็บยูมาพยายามจะสวนผมครับแล้วลัมเบิลแล้วทางอันตีจากทางมิสฟอร์จูสวยเหลือเกินครับ แล้วก็นี่ครับสวยงามมากแล้วก็ เป็นเอสเซียครับที่เก็บทางอาลีไม่ได้ส่วนทางเอสเซียฝั่งนู้นเขาเก็บลัมเบิลไม่ได้ส่วนทางมิสฟอร์จูนเก็บทางแก๊งแพ้เลยเอสเซียตัวเดียวนะเหลือเอสเซียตัวเดียวครับแล้ว เราก็เรียบร้อยครับเป็นเอสเซียครับที่ฝั่งผมครับที่สามารถเก็บทางเอเรื่องฝั่งนู้นไม่ได้ครับเป็น double kill ด้วยนะแล้วเราก็ไปป้อมทันทีครับ เราป้อมทันทีครับเราไม่ต้องสืบครับว่าเราจะทำอะไรต่อครับ ยิงป้อมครับยิงป้อมครับป้อมยิงป้อมป้อมป้อม ยิงป้อม ยอมเขาเหอะยอมเขาเหอะยอมเขาเหอะ แล้วโดนทาง shutdown ไปโดยทาง เนี่ยนะสำหรับแล้วก็ยิงเยเซอร์ไปครับสำหรับทางลักแล้วก็ไม่เดินโดนนะแล้วนี่ครับเข้ามาครับกาเลนครับ ของขึ้นน้อย เดี๋ยวเกินแล้วปาด ulti มาครับโดนทางลักแต่ก็ไม่มีอะไรนะ โอเคครับตอนนี้ครับผ่านไป26นาทีสกอร์45-38ครับ มันมากครับผมบอกว่าสนุกมากแล้วทางเอสเครับจะเก็บทางกาเลนไปได้ก่อนครับแล้วเราถอยก่อนดีไหมครับเราถอยกันก่อนดีไหมครับเราบอกได้ว่าถอยก่อนดีไหมครับเรายังไม่มานะ แต่ที่ออดฝั่งนู้นก็ได้หลุดไปแล้วนะ น่าจะใช่ครับ เนี่ยมีแต่ของ AD ครับ AP AD อะไร AP ลืมเลยครับ AD ไม่มีครับผมอะ เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะ team fight ครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะบวกนะ แต่ลักเลเซอร์จากลักครับแต่ติดกอของทาง เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วผมว่าโดนเอสเรียวเก็บไปได้แล้วเขาเข้ามาครับเขาจะเข้ามาแล้วก็โดนฮาติของแก๊งแพงครับซ้อนไว้นะเราขอโทษด้วยครับแล้วนี่ครับยิงเรื่อยๆครับแล้วโป๊ก ulti ของลักทีเดียวครับเอสเรียวแทบหงายครับ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ครับแรงโคตรโพดครับ เราก็ตายครับเราไปตีครับเราเป็นตามบ้าไปฆ่าซิกครับเราก็เลยตายเองนะ นี่ครับซีเกอร์อัมกาดดีกว่าครับ อันนี้ครับตันป้อมไปแล้วครับมิดฟอร์จูนครับตอนนี้ครับของที่เขามีนะ นี่ครับมี โรชนี โยมูสโกสเปดครับ เรามาแล้วอันติผมจะโดนใครไหม เอสเดียวครับเกือบตายครับ เต็มนี่ครับอันติผมโดนเอสเดียวแล้วมีฟอร์จูนครับโดนยิงอยู่ครับแล้วโดนชาไปจากทาง เนี่ยครับทางเอลีครับแล้วทางลักยิงเลเซอร์เข้ามาครับแต่ในนี้บูอยู่คนเดียวครับ บูอยู่คนเดียวสำหรับทางลัมเบิลแล้วก็ล่วงไปครับ แล้วเนี่ยครับทางเข้ามาปาดก็ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็เป็นทางอาลีครับที่เก็บผมได้ส่วนผมก็เก็บซิกไปได้ครับแล้วก็ไม่น่าจะรอดนะแล้วก็เนี่ยโดนชาไหมครับสำหรับทาง ลักครับแล้วเนี่ยเอสเลียวเข้ามายิงแล้วก็ล่วงมาเป็นเอชครับแล้วก็เป็น double kill ของเอสเลียวนะ แล้วก็จะเรียบร้อยครับ GG ครับ แพ้เลยเกมนี้
Your inhibitor has been destroyed.
ก็โอเคครับ จบเกมครับเป็นความพ่ายแพ้ของผมครับก็ ใครที่รอสมน้ำหน้าก็เชิญครับเราน้ำตาจะไหลครับ